เรามาดูมุมมองของศิลปินดาราในเรื่องของการเมืองที่ใกล้จะมาถึงกันแล้วดีกว่านะคะ
ค่ะ
ก็เป็นทางด้านของคุณกุ้งสุทธิราชค่ะ แล้วก็เป็นคุณกระแตอาสยามด้วย เขาอยากจะให้เน้นเรื่องของปากท้อง แล้วก็อยากจะให้นักการเมืองจริงใจ
ค่ะ อืม
นะคะเดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมเชิญค่ะ
อยากให้ได้คนที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะช่วย พัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะ อาจจะมาแก้ไขหรืออาจจะมาพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจนะครับในด้านสังคมนะครับรวมถึง เรื่องของเรื่องของความความสมัครสมานสามัคคีกันด้วยนะครับอยากเห็นนักการเมืองที่เข้ามาเนี่ยตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนจริงๆครับ คงตามมาด้วยเรื่องของสังคมเรื่องยาเสพติดนะครับเพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเห็นเห็นข่าวทางทางหนังสือพิมพ์เยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดระบาดเยอะมากแล้วก็ เรื่องของของความสามัคคีกันอย่างที่บอกนะครับอยากให้อยากเห็นมาแก้ไขตรงจุดนี้ให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมครับ
กุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันพระเอกลิเกเงินล้านและนักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ยกทั่วประเทศบอกว่า
ครับสำหรับคนไทยที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับก็
ไม่ว่าใครที่เข้ามาเป็นผู้นำอยากให้เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตและต้องมีความรู้ความสามารถเพื่อมาทำงานให้กับประเทศที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหาหลายด้านทั้งเศรษฐกิจสังคมความสามัคคีและต้องทำงานเพื่อประชาชนจริงๆซึ่งเรื่องที่ต้องการให้ดูแลเป็นพิเศษคือเรื่องปากท้องของประชาชนและปัญหายาเสพติดเพราะช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีข่าวการจับกุมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดผ่านสื่อเพิ่มมากขึ้นและอยากให้แก้ไขปัญหาความสามัคคีอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นด้วย
ถือว่าเป็นวาระ
สอดคล้องกับนิพพรแปงอ้วนหรือกระแตอาสยามนักร้องคนสวยนักมวยคนเก่งที่เห็นเช่นเดียวกันว่านักการเมืองต้องมีความซื่อสัตย์และทำงานด้วยความโปร่งใสและอยากให้ประชาชนทุกคนใช้วิจารณญาณในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพื่อเลือกคนดีเข้ามาพัฒนาประเทศ สำหรับปัญหาที่นักร้องลูกทุ่งสาวหมัดหนักต้องการให้แก้ไขเป็นอันดับแรกคือปัญหาเศรษฐกิจเพราะเรื่องดังกล่าวมีผลต่อประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะเกษตรกรและผู้ใช้แรงงานเพราะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแต่มีรายได้น้อยและมีภาระหนี้สินมากถ้าแก้ไขได้ก็จะทำให้ความเป็นอยู่ของคนในชาติดีขึ้น
เราก็เป็นเยาวชนคนไทยตัวเล็กๆ เสียงเล็กๆ คนหนึ่งที่จริงๆก็ เราเชื่อมั่นในใน ในความตั้งใจที่ท่านอยากจะพัฒนาประเทศเราอะนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันมันแตกต่างแต่สำหรับน้องกระแตเองใครเข้ามา เป็นรัฐบาลเนี่ยหนูไม่ไม่ได้แบบเจาะจงหรือซีเรียสรักใครชอบใครอยู่แล้ว แต่เข้ามาก็ยินดีกับท่าน แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ท่านอยากให้ให้ท่านเนี่ยพัฒนาประเทศชาติของเราด้วยด้วย ความมั่นคงเศรษฐกิจอยู่แล้วเพราะตอนนี้เศรษฐกิจเมืองไทยโอ้ค่อนข้างจะแบบว่าโลมากก็จริงๆแล้วเป็นห่วงพี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็พี่น้องที่ใช้แรงงานทุกคนก็มีปัญหาเรื่องแบบว่าเรื่องหนี้เยอะจริงๆถ้าแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจแล้วทุกคนมีเงินตังมีตังใช้มันก็จะมีความสุข เพราะนี่คือพื้นฐานของทุกคนอย่างเงี้ยถ้าไม่มีตังยังไงก็ไม่มีความสุขพอมีเงินใช้เศรษฐกิจดีทุกคนก็จะมีความสุขตามมาค่ะ
สำหรับทั้งสองนี้เป็นหนึ่งในตัวแทนพร้อมด้วยนักร้องจากค่ายเดียวกันร่วมร้องเพลงรณรงค์เชิญชวนเลือกตั้งภายใต้สโลแกนแบบแบ่งเขตเลือกคนที่รักแบบบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในเพลงเลือกคนที่ชอบกับเบอร์ที่ใช่เพื่อรณรงค์เชิญชวนคนไทยทุกคนให้ออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่สามกรกฎาคมนี้
เราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่
ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไปต้องไปใช้สิทธิ์ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ผิด คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
แบบแบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ
อ่ะย้ำกันอีกทีคุณสุกี้
เพลงน่าเต้นจริงๆ
ใช่แล้วนะคะอ่ะวันอาทิตย์นี้นะคะเลือกตั้งล่วงหน้า
นะคะ
ยี่สิบหก มิถุนายน
สโลแกนของเขาแบบ